อ่ะคุยกันหน่อยครับ
ครับผม
มันเป็นแบบใด
เขาก็ได้เตรียมตัวมาบ้างครับ
เตรียมตัวมาบ้างเนาะ
ใช่ครับ
ก็มาถึงก็ใส่เลยแหละ
ใช่ครับแค่มาจะมาเป็นพี่เลี้ยงสันเพชรครับ พอดีมวยขาดก็เลย
เออเมื่อเช้าก็เจอกันอยู่
ใช่
เออ มาเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ต่อยแทน
ใช่ครับ
เงินเดือนเท่าไหร่รู้ค่ารู้ค่าตัวไหม
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะอุ้ยแล้วเข้าไปไงไปชกกับเขาเป็นไงบ้างครับคู่ชก
ครับ ก็รู้สึกว่าเขาสูงใหญ่ครับ
สูงใหญ่ในตอนแรกแล้วเราก็พยายามเข้าไปดูแรงเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดูแรงเขาแล้วก็น่าจะเป็นรองได้ครับ น่าจะสู้ได้ครับเพราะว่า
อืม น่าจะสู้ได้
กระดูกมวยหรือไงต้องเป็นต่ออยู่แล้วครับ
อืมเนาะแล้วมีอาวุธไหนที่ตอนแรกหนักใจบ้างไหมในช่วงต้น
ครับ แรกๆก็หนักใจว่าน่าจะเป็นลูกยาวๆแทงยาวๆหนักหนักใจนิดหน่อยครับ
ๆอืม แล้วไปยังไงไปน็อกเขาที่ท่าไหน
เตะขาครับ
เตะขาเนาะขาทำงานเอ้ย
เตะขาต่อยหมัด
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนมีถ่ายรูปก่อนได้นะครับ มีไหม มีทีมงานถ่ายรูปให้มีผมสัมภาษณ์นะ
ครับ
เออ เป็นไงบ้างครับ
การ
ได้สู้กันหรือยัง
วันนี้มาแทนครับ
ทีมงาน
ถือว่าต่อยได้ชก รู้ตัวเมื่อเช้านี่ครับ
มาถึงทีมงานได้สู้กันหรือยังบนล็อก
ได้สู้เลยครับทีมงานได้สู้เลยครับ
ได้สู้แล้วอ่าได้สู้อยู่นะครับน่าจะพอใจแหละ
ทำมวยเล่นอยู่แล้วครับชุดนี้
ก็ นะครับหลายๆคู่วันนี้ แล้วเป็นยังไงตอนแรกเราหนักใจบ้างไหมก่อนที่จะขึ้นไป
ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่หนักใจเลยครับ
อืมเพราะเมื่อเช้าเราก็มาเมื่อเช้ามาเป็นพี่เลี้ยงชั่งน้ำหนักด้วย
เตรียมตัวมาดีครับ ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ
เตรียมตัวมาดีครับ
ตัวมาดีทีมงาน
ของพี่เขาด้วยเตรียมตัวมาดี
ตัวมาดีครับพี่สั่งครับ
ต้องต่อยมาเตะขาครับ
นะครับ
มา
โอเคประมาณนี้นะครับโอ้โห ก็เมื่อเช้านี้ยังเห็นเดินมาเป็นพี่เลี้ยงนักมวยพานักมวยมาชั่งน้ำหนักอยู่เลยนะครับ ขึ้นตอนเย็นมาถอดเสื้อมานี่
เอ้ย
มาชกก็
ครับครับ
ชนะครับในวันนี้
ผมไม่ปั่นไม่ปั่นไม่ปั่นปั่น
เดี๋ยวไปฟังสุดท้ายหน่อย
ครับ
ฝากผลงานหน่อยเราเป็นทำอะไรยังไงอยู่ตอนนี้บ้าง
ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมที่สอสลายชีพครับ
สอบที่สอนตลาดชีพ
ใช่ครับ
ก็ปั๊มช่วยน้องช่วยอะไรไป
ใช่ครับก็ปั้มเตรียมตัวมาสองอาทิตย์ก็วิ่งได้ปั้มได้เตะเป้าด้วยครับก็วันละยกสองยก
อืม ไฟนี้เรารู้ตัวนายแค่ไหน
ไปนี่เมื่อเช้าเลยครับ
<laughs> เอาฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับต่อไปก็จะทำผลงานให้ดีกว่านี้ครับ
ครับเดี๋ยวคงได้ดูกันบ่อยๆแน่ครับ